สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะชวนทุกคนมาถักเสื้อลายใหม่ดาวิกากันค่ะ ในวิดีโอนี้นะคะเราจะใช้ไหมพรมแบมบูนะคะ เส้นเล็กเบอร์ ยี่สิบ ค่ะ แล้วก็เข็มโครเชต์เบอร์ สี่ทับศูนย์ นะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะทำปลายไหมให้เป็น ปมก่อนนะคะ แล้วถักโซ่ ให้ได้ความยาวตามที่เราต้องการนะคะ ไว้สำหรับ ผูกโบ ผูกเป็นโบที่คอนะคะ การถักโซ่ก็คือการ ควักไหมลอดผ่านหัวเข็มนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะ ถัก X ลงในหลักที่สองนะคะ การถัก X คือการแทงลงไปในหลักนะคะ ควักไหมขึ้นมา ควักไหมลอดผ่านสองหัวมันเข็มค่ะ เราก็ถัก X ไปในทุกๆหลักเลยนะคะ จนจบแถวค่ะ ค่ะเมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะแบ่งครึ่งก็คือครึ่งของเราคือตัวมาร์กสีเหลืองนะคะ แล้วเราก็จะนับจาก ข้างซ้ายไป สิบแปด หลัก ข้างขวาไป สิบแปด หลักนะคะ รวมกันก็คือ สามสิบหก หลักนะคะ เสื้อตัวนี้อก สามสิบสอง นะคะ ใครอยากได้ ใหญ่กว่านี้นะคะ สามารถเพิ่มตรงหลักนี้ได้ค่ะ ขยายจาก สิบแปด เป็น ยี่สิบ หรือว่า ยี่สิบสอง ต้องให้เป็นคู่นะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีขาวนะคะ โดยเราจะทำปลายไหมให้เป็นปมก่อนนะคะ แล้ว มาถักที่หลักแรกเลยค่ะ แทงเข็ม ลงตรงหลักนะคะ แล้วก็ควักปมขึ้นมาค่ะ ถักโซ่สี่หลักนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะถัก F ลงในหลักที่สองนะคะ ก็คือเราจะเว้นหนึ่งหลักแล้วก็ถัก F หนึ่งหลักนะคะ ถักโซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็เว้นหนึ่งหลัก แล้วก็ไปถักในหลักถัดไป ถัก F ลงในหลักถัดไป ถักโซ่หนึ่ง เราก็จะถักโซ่หนึ่ง F โซ่หนึ่ง F ไปเรื่อยๆนะคะ จนจบแถวเลยค่ะ จบด้วยหลัก F นะคะ ค่ะเมื่อถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะถักโซ่ สี่หลักค่ะ แล้วก็พลิกชิ้นงาน จากนั้นนะคะเราก็จะถัก F ลงตรงโซ่หลักที่หนึ่งข้างล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ถักโซ่หนึ่งค่ะ ถัก F ลงตรงระหว่าง F สองหลักแล้วก็คือบนหลักโซ่นะคะ ก็ถักเหมือนเดิมค่ะ ถัก F โซ่หนึ่ง F โซ่หนึ่งไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะถัก F ลงบนหลักโซ่หนึ่งข้างล่างค่ะ ถักนี้ให้ไปถึงตรงกลางนะคะ ค่ะเมื่อถึงตรงกลางนะคะ เราจะถัก F หนึ่งหลักค่ะ แล้วถักโซ่หนึ่ง หลังจากนั้นถัก F ลงในหลักเดิมนะคะ ก็คือจะถัก F หนึ่งหลักโซ่หนึ่งหลัก แล้วก็ F อีกหนึ่งหลักลงตรงหลักเดิมนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะถักตามปกติค่ะ มาถึงตรงหลักสุดท้ายนะคะ เราจะถัก F ลงบนโซ่หลักที่สามนะคะ หลังจากนั้นถักโซ่สามค่ะ ถักโซ่สี่หลักนะคะ แล้วถักเหมือนเดิมไปเรื่อยๆค่ะ แปดให้ได้แปดแถวนะคะ สีขาวนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาต่อด้วยสีดำนะคะ ค่ะเรามาต่อด้วยสีดำนะคะ โดยที่เรายังไม่ต้องปิดตัวหลัก F ข้างล่างนะคะ แล้วก็ควักไหมสีดำมา ถักโซ่สี่หลักค่ะ แล้วก็มัดตรงปลายไหมนี้ให้เรียบร้อยนะคะ มัดให้เป็นปมเลยนะคะ เมื่อได้แล้วนะคะ เราก็จะถัก F ลงในหลักโซ่หนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะถักโซ่หนึ่ง F ลงในหลักโซ่หนึ่ง ในหลักถัดไปค่ะ เราก็จะถักเหมือนกับที่เราถักตัวสีขาวเลยนะคะ สีดำนะคะ เราจะถักอยู่สี่หลักนะคะ ถักสีดำครบสี่แถวแล้วนะคะ เราก็มาต่อที่ถักสีขาวค่ะ โดยเราจะถักสีขาวอยู่สี่แถวเหมือนกันนะคะ แล้วก็ถักสีดำต่ออีกสี่แถวเนาะ แล้วก็ถักสีขาวอีกหนึ่งแถวปิดท้ายนะคะ ถักเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ ตรงนี้ก็มัดให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เมื่อเราถักครบหมดแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มที่สีขาวหนึ่งแถวแล้ว เราก็จะถักลายใหม่เลยค่ะ โดยหลักนี้นะคะ เราก็จะถักโซ่สี่เหมือนเดิมเนาะ เราจะถัก F ลงระหว่าง ระหว่างตัว F ตัวที่สองกับตัวที่สามนะคะ แล้วก็ถักโซ่หนึ่งค่ะ หลังจากนั้นก็ถัก F ลงในหลักเดิมนะคะ แล้วถัก F ลงใน ตัวที่ เราจะเว้นไว้สอง สองหลักนะคะ แล้วก็ถักตรงหลักที่สามค่ะ ก็คือระหว่างตัว F ตัวที่สองกับตัวที่สามนะคะ ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยค่ะ เว้นตัวหลัก F ไว้สองหลักตลอดตลอดนะคะ เมื่อมาถึงตรงกลางนะคะ เราก็ ถักแบบเดิมเลยค่ะ ก็คือ เอฟ หนึ่ง โซ่หนึ่ง เอฟ หนึ่ง ตรงหลักเดียว ตรงหลักเดียวกันนะคะ ค่ะ เมื่อมาถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็ถัก เอฟ หนึ่ง โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ เอฟ อีกหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นเราจะถักโซ่สี่หลักนะคะ แล้วก็พลิกชิ้นงาน ถัก เอฟ สองหลักนะคะ ลงไว้ในหลักเดิมเนาะ หลักข้างล่างนี้นะคะ หลักโซ่หนึ่งข้างล่างนี้ สอง เอฟ แล้วก็ถักโซ่สองนะคะ ถักอีก สอง เอฟ ลงในหลักเดิมค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะถัก หนึ่ง เอฟ ลงตรงหลักถัดไปค่ะ ก็คือระหว่าง สอง เอฟ ที่ติดกันตรงนี้นะคะ แล้วก็ถักเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือ สอง เอฟ แล้วก็โซ่สอง สอง เอฟ ลงในหลักเดียวกันนะคะ แล้วก็ สอง เอฟ โซ่สอง สอง เอฟ ลงในหลักเดียวกัน แล้วก็โซ่หนึ่ง เราก็จะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนจบแถวเลยเนาะ ค่ะ แล้วก็ขึ้นสีใหม่นะคะ แล้วก็ขึ้นด้วยสีดำเนาะ ถักโซ่ สามหลักนะคะ ทำ มัดปลายไหม ให้เป็นปมก่อนนะคะ แล้วถัก สอง เอฟ ลงในโซ่สองหลักนี้นะคะ หลังจากนั้นถักโซ่สองหลักค่ะ แล้วถัก สอง เอฟ ลงในหลักเดิมค่ะ ใครอยากให้หนากว่านี้นะคะ สามารถที่จะเพิ่มตัว F สองหลักให้เป็นสามหลักได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะควักไหมแล้วก็สอดเข็มจากข้างหลังมาข้างหน้าแบบนี้นะคะ ควักไหมพรมถัก F แบบนี้ค่ะ เราต้องดูฝั่งให้ดีนะคะ ว่าเราจะเลือกฝั่งไหนอยู่ด้านหน้าด้านในนะคะ แล้วถัก สอง เอฟ โซ่สอง สอง เอฟ ไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ควักจากข้างหลังนะคะ ควักไหมพรมมาจากข้างหลังถัก F แบบนี้นะคะ แล้วก็ถัก สอง เอฟ โซ่ โซ่สอง สอง เอฟ แล้วก็ ถัก F แบบควักนะคะ ค่ะ เมื่อมาถึงตรงหลักสุดท้ายนะคะ เราจะแทงเข็ม ลงตรงโซ่หลักที่สามนะคะ ถัก F หนึ่งหลักนะคะ แล้วถักโซ่ สามหลักนะคะ พลิกชิ้นงาน ถัก สอง เอฟ ลงในหลักโซ่สองนะคะ เราจะถักเหมือนเดิมเลย ถักโซ่สองค่ะ แล้วก็ ถัก สอง เอฟ เหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะดูค่ะ ว่าตัวหลัก F ของเราอยู่ด้านหน้าแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะแทงเข็มไปข้างหลัง แล้วก็ย้อนกลับมาข้างหน้า ควักไหม ถัก F ตามปกติค่ะ ก็จะ ถักตัว F นี้ให้นูนนะคะ เราก็จะถัก สอง เอฟ โซ่สอง สอง เอฟ ลงในหลักเดียวกันนะคะ แล้วก็ ถัก F ตัวเดียว ซึ่งเป็นตัว F แบบควัก หน้านะคะ แบบควักหน้าควักหลังเนาะ ก็แล้วแต่แต่ละแถวนะคะ ว่าแถวไหนอยู่ข้างหน้าแถวไหนอยู่ข้างหลังเนาะ อันนี้คือแถวแถวนี้อยู่ข้างหน้านะคะ เราก็จะควัก ไปข้างหลังแล้วก็มาข้างหน้านะคะ ถักนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนจบแถวเลยนะคะ ค่ะสำหรับใครที่ถัก สาม เอฟ โซ่สอง สาม เอฟ โซ่สอง นะคะ ก็จะหนา ก็จะชิ้นงานก็จะหนาขึ้นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะ ยังคงถักสีดำอยู่นะคะ เราจะถักสีดำอยู่สามแถวเนาะ เราถักโซ่สี่ สี่หลัก แล้วก็ถัก ถัก F ลงตรงหลักเดิมนะคะ ก็คือหลักเดียวกันกับหลักโซ่นะคะ อันนี้เราจะขยายแถวแล้วนะคะ ขยายหลักเนาะ แล้วถัก สาม เอฟ เหมือนเดิมตรงโซ่สองหลักนะคะ สาม เอฟ แล้วโซ่สอง แล้วก็ สาม เอฟ นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ดูให้ดีว่า F ตัวเดียวเนี่ยค่ะ มันอยู่ ทางไหนนะคะ เราก็ถัก ควักไปทางนั้นนะคะ แทงจากข้างหลังมาข้าง ข้างหน้าแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ถักให้ครบสามแถวนะคะ สีดำ ค่ะ แล้วก็มาเปลี่ยนสีเป็นสีขาวต่อนะคะ ถักโซ่สี่หลักค่ะ พลิกชิ้นงานนะคะ แล้วก็มัดปลายไหมตรงนี้ให้เป็นปมนะคะ เราจะถัก สาม เอฟ ลงในหลักโซ่หนึ่งข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็ถักโซ่สองค่ะ สาม เอฟ ลงในหลักเดิมนะคะ อันนี้คือเราขยายหลักแล้วนะคะ ก็จะได้ หนึ่ง หนึ่งลายตรงนี้เนาะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะ ถักแบบควักหลังนะคะ มาข้างหน้าแบบนี้เนาะ ตรง F หลักแรกนะคะ หลังจากนั้นเราก็ถักเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือ สาม เอฟ ตรงหลักโซ่สองหลักนะคะ แล้วก็โซ่สอง สาม เอฟ สองหลักนะคะ สาม เอฟ ตรงหลักเดิมเนาะ แล้วก็ควัก แทงเข็มลงมาข้างหลังไปข้างหน้าแบบนี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามันเป็นลายแล้วเนาะ เราก็ถักให้ได้ความยาวตามจะมาถักขยายลายกันนะคะ เป็นตัวเสื้อลายขาวดำเนาะที่เราถักไป ตรงหลักนี้นะคะ เราจะถัก F แบบคล้องจากข้าง ข้างหน้าไปข้างหลังนะคะ แล้วเราก็จะถัก สาม เอฟ ลงในหลักโซ่นะคะ ถักโซ่สองหลักค่ะ แล้วก็ถัก สาม เอฟ ลงในหลักเดิมนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะถักโซ่ห้าหลักค่ะ เพื่อที่จะขยายช่วงลายนะคะ เราจะถัก F ลงในหลักแรกหลักเดียวกันกับหลักโซ่เลยนะคะ แล้วก็ถัก สาม เอฟ โซ่สอง สาม เอฟ ลงในหลักเดิมค่ะ เราจะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ตรงช่วงลายนี้นะคะ เราจะถักถักจนถึงตรงช่วงแผ่นหลังนะคะ เราถึงจะ เราถึงจะไม่ถักเพิ่มลายแล้วนะคะ ส่วนการถักลายริมนะคะ เราก็จะถัก ให้มาถึง ข้างๆตัวเสื้อเลยนะคะ ค่ะเราก็เพิ่มช่วงลายใน แถวเว้นแถวนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็เอามา ประกบกันแบบนี้ ถักให้เราถักให้เอ่อเกือบประกบกันได้นะคะ ค่ะเมื่อเราถักจนมาถึงอีกฝั่งนะคะ เราก็จะถัก F ลงในหลักโซ่ หลักที่สามนะคะ หลักสุดท้ายเลยเนาะ แล้วถักโซ่สองค่ะ หลังจากนั้นถัก F ลงในหลักเดิมอีกครั้งนะคะ นี่คือการ เพิ่มช่วงลายนะคะ แล้วถักโซ่สามหลักค่ะ พลิกชิ้นงาน ถัก F สามหลักลงในโซ่สองนะคะ เราจะถักเพิ่มช่วงลายแถวเว้นแถวนะคะ เมื่อเราขยายช่วงลายนะคะ ได้ตามที่เราต้องการแล้วเนาะถึงแผ่นหลังแล้วนะคะ เราก็จะพอแค่นั้นนะคะ และถักแบบขยายช่วงลายแต่ว่าเราจะไม่ถักตัว สาม เอฟ โซ่สอง สาม เอฟ ลงในหลักขยายช่วงลายนะคะ เดี๋ยวเราจะสอนอีกทีเนาะค่ะการถักลายริมนะคะ เราสามารถที่จะถักตั้งแต่ต้นจนมาถึงตรงเกือบช่วงแผ่นหลังนี้ได้เลยนะคะ เมื่อมาถึงตรงช่วงแผ่นหลังนะคะ เราจะถักโซ่ห้าหลักค่ะและพลิกชิ้นงานหลังจากนั้นเราจะถัก F ลงในหลักเดียวกันกับหลักโซ่นะคะ และถัก สาม เอฟ ลงบนโซ่สองหลัก ในหลัก สาม เอฟ นะคะ สาม เอฟ แล้วก็โซ่สอง แล้วก็ สาม เอฟ แล้วก็เราจะถักแบบเดิมไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ถึงเราจะถักแบบขยายลาย แต่ว่าเราก็ไม่ได้ถักตัว สาม เอฟ โซ่สอง สาม เอฟ ลงในหลัก ในหลักขยายลายนะคะค่ะเมื่อมาถึงตรงช่วงสุดท้ายนะคะ เราก็ถักเหมือนเดิมคือ F ลงในหลักโซ่สาม แล้วก็โซ่สอง แล้วก็ F ลงในหลักเดิมนะคะ หลังจากนั้นเราจะถักโซ่ห้าเหมือนเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ถัก F แบบคล้องหลังนะคะ ลงตรงช่วง F ตรงหลัก F หลักถัดไปนะคะ แล้วถัก สาม เอฟ เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะคล้องหน้าคล้องหลังตามแต่ละแถวเลยนะคะ ดูว่าด้านหน้าเป็นด้านไหนเนาะ เราก็จะคล้องไปด้านนั้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะถักตามปกติเลยค่ะ เมื่อถักได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะมาถักลายริมกันค่ะ โดยเราเริ่มถักตัวหลัก F ขึ้นก่อนนะคะ แล้วก็หลัก F อีกหนึ่งหลัก ตรงนี้นะคะ เราจะถักหลัก F หนึ่งหลักตรงกลางเนาะ แล้วก็หลัก F ตรงโซ่สองนะคะ แล้วโซ่สามเลื่อนห่วง แล้วก็ F หนึ่งหลัก F หลักที่สอง แล้วค่อยไปโซ่สามเลื่อนห่วงนะคะ F สองหลักค่ะ หลังจากนั้นถักโซ่สามนะคะ เลื่อนห่วง แล้วถัก F อีกหนึ่งหลักค่ะ ตรงนี้เราจะมีตรงตุ่มๆนี้สาม สามอันนะคะ แล้วเราก็จะไปถัก F ตรงหลักถัดไปค่ะ ถักเหมือนเดิมค่ะ ในทุกๆหลักเลยนะคะ ตรงขอบขอบตัวเสื้อนะคะ เราสามารถที่จะใช้ลายริมตัวนี้นะคะ ถักตัวขอบตัวเสื้อได้นะคะ ตรงตัวหลัก F เราเปลี่ยนเป็นตัว X ได้นะคะ เพื่อให้สวยงามยิ่งขึ้นเนาะ ค่ะ ก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะค่ะ เมื่อมาถึงหลักสุดท้ายนะคะ มันก็จะว่างแบบนี้เนาะ เราก็จะถัก F ในหลัก F แล้วก็ถัก F ในหลักโซ่นะคะ แล้วถักโซ่สามค่ะ เลื่อนห่วง ถัก F อีกหนึ่งครั้งลงในหลักเดิมค่ะ ตอนเริ่มเราก็ถักแบบนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ถักโซ่หนึ่งปิดชิ้นงานได้เลยค่ะ ก็จะเห็นว่ามีช่องสำหรับใส่ได้อยู่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ